สั่งทำบัตรกับร้านรับพิมพ์ก็รอนาน แถมแก้ไขข้อมูลแต่ละครั้งก็ต้องเสียเงินเพิ่ม พนักงานเข้าใหม่ทีก็ต้องรอทำบัตรใหม่ บัตรหมดอายุ เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนรูปทุกอย่างก็ดูยุ่งยากไปหมด ถ้าองค์กรของคุณต้องออกบัตรบ่อย ถึงเวลาคุมงานเองแล้ว ด้วยเครื่องพิมพ์บัตรระดับโปรจากประเทศฝรั่งเศส Evolis Primacy 2 เครื่องพิมพ์บัตรรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อองค์กรยุคปัจจุบันโดยเฉพาะ มีเครื่องตัวนี้แล้วดียังไงนะคะ ก็สามารถพิมพ์เองได้ทันทีโดยไม่ต้องรอร้านเลยค่ะ แก้ไขข้อมูลได้ทันใจไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลย รองรับบัตรได้หลากหลายประเภท ทั้งบัตรธรรมดา หรือจะเป็นบัตรบันทึกข้อมูลก็ได้ค่ะ สามารถพิมพ์ได้ครบทั้งบัตรพนักงาน บัตรสมาชิก บัตรสะสมแต้ม พิมพ์เร็ว1หน้าหรือ 2 หน้าอัตโนมัติก็สามารถเลือกเวอร์ชันได้ หน้าจอทัชสกรีนควบคุมงานและตรวจสอบสถานะได้ง่ายที่ตัวเครื่องเลยค่ะ คุมเวลาคุมงบและคุมคุณภาพด้วยตัวเองตั้งแต่ใบแรก หากยังกังวลเรื่องการใช้งานเลือก Inkman ได้เลยนะคะ เพราะ Inkman ไม่ได้ขายแค่เครื่อง แต่สอนให้คุณใช้งานจริงได้ทุกขั้นตอนเลยค่ะ ตั้งแต่การติดตั้งเครื่อง การตั้งค่าการพิมพ์บัตรให้สวยคมชัด ไปจนถึงการดูแลรักษาเครื่องในระยะยาว มาที่ Inkman ที่เดียวครบจบสบายใจ คุณจะได้รับทั้งความมั่นใจ ความคุ้มค่า และทีม support ที่ดูแลตลอดการใช้งาน ทักหา Inkman ได้เลยวันนี้ทุกช่องทางค่ะ Line @inkman Facebook Inkman Online โทรศัพท์ 0863670233 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.inkmanonline.com อัปเกรดงานพิมพ์บัตรควบคุมต้นทุนควบคุมคุณภาพด้วยตัวเอง เลือกใช้ Evolis Primacy 2 เพื่อยกระดับภาพลักษณ์ความเป็นมืออาชีพให้องค์กรของคุณ